สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้ร้านอาหารเปิดแล้วนะจ๊ะ ร้านอาหารตามสั่งของน้อง NAMFHA มีเมนูมากมาย หลากหลายให้สั่งกันเลยจ้า อุปกรณ์พร้อมมากนะจ๊ะ อันดับแรกเมนูยอดฮิตคือไข่ดาว ในที่สุดไข่ดาวเราก็สุกแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเมนูข้าวผัดไข่ใส่กุ้งกันนั่นเอง ตอนนี้หั่นแครอทก่อน แล้วก็ผัดลงไปกับไข่เลยจ้า ใส่คะน้าเล็กน้อย จากนั้นก็ผัดกับกุ้ง แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า ต่อไปเราก็มาทำแกงจืดกันดีกว่าเนาะ จะได้มีน้ำซดร้อนๆกินกัน อันดับแรกก็ใส่สารพัดผัก ใส่ไปเลยจ้า ใส่ให้ดูมีสีสัน น่ากิน น่ากินเนาะ จากนั้นเราใส่ส่วนผสมเสร็จ เราก็คนให้เข้ากันแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า เดี๋ยวเมนูต่อไป อันนี้เพื่อนๆคงชอบมากนะคะ ก็ปิ้งย่างนั่นเอง ปิ้งย่างของเรามีสารพัดอย่างเลยนะ ทั้งเนื้อ ไก่ ไส้กรอก แล้วก็ข้าวโพด หอมหอมทั้งนั้นเลยจ้า และเราอย่าลืมใส่ซอสบาร์บีคิวนะ เพื่ออรรถรสในการชิมจ้า ต่อไปจะขาดไม่ได้ก็คือผัดผักบุ้งนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ใส่ไปเยอะๆ ผัดให้เข้ากัน หอมชื่นใจ ผัดผัดผัดเสร็จแล้วก็มาทำต้มอีกอย่าง ขอนำเสนอคือต้มยำกุ้งแล้วกันเนาะ ดูให้เป็นต้มยำกุ้งแล้วกัน <laughs> ใส่เข้าไปจ้ะ มะนาว พริก มะกรูด มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศด้วยเหรอ ใส่ก็ใส่จ้ะ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ ต้มยำของเรารวมมิตรมากๆจ้า ให้รู้ว่าเครื่องเราเยอะจริงๆ <laughs> ก็คนไปเลยจ้ะ แล้วเมนูสุดท้ายของเราก็เสร็จจนได้จ้า